ขับรถเก๋งมาแล้วเหมือนกับมาเร็วคุณเสียหลักไปชนกับ barrier ก่อนแล้วหลังจากนั้นไปพุ่งชนต้นไม้ ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับกระเด็นตกไปในคลอง
โอ้โฮ
รถกระเด็นตกไปในคลองแต่หนุ่มคนนี้ดวงแข็งจริงๆฮะ เนี่ยฮะเป็นภาพที่ลอยคอออกมาได้ แล้วก็รอความช่วยเหลือนะครับไปชมฮะเนี่ยฮะจังหวะที่เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปถ้าติดอยู่ในรถสมมติหมดสติเพราะไปชน barrier ไปชนต้นไม้เนี่ยสมมติหมดสติหรือออกมาไม่ได้คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
จม
จม
อืม
ตายนะครับ
ค่ะ
นี่ยังออกมานอกรถได้นะครับเนี่ยนะฮะเจ้าของรถสีน้ำเงินคันนี้แหละครับสภาพคืออ่อนแรงมากมือหนึ่งเกาะขอบรถเอาไว้แล้วก็ลอยคอรอเจ้าหน้าที่ดีนะเจ้าหน้าที่มาเร็วฮะนำเปลลงไปเอาผ้าผูกตัวเอาไว้แล้วก็หามขึ้นมาเนี่ย ทุรักทุเลพอสมควรนะครับแล้วมันมืดจริงๆช่วงนั้น หลังเกิดอุบัติเหตุคือรถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้นะครับไปตกบ่อน้ำริมทางตรงนี้เขาเรียกถนนราชพฤกษ์ขาออกใต้ต่างระดับสาลีโขอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดครับประมาณ 2:00 นี่เองนี่ก็ต้องหามขึ้นมาคนเจ็บชื่อคุณณัฐกฤษอรุณรุ่งนะฮะ
อืม
อาการเบื้องต้นคือกรามหักครับเจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่หลังจากนั้นเนี่ยไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ ก็เลยไปรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรคุณณัฐกฤษเนี่ยขับรถมาค่อนข้างเร็วนะครับไปชน barrier ซึ่งเป็นนี่ดูร่องรอยดูครูดไปแบบเนี้ย แล้วไปชนกับต้นไม้ใหญ่ริมทางนี่ดูกันชนหลุดเลยฮะ แล้วก็รถเลยพุ่งตกลงในบ่อน้ำนะครับ
อืม
โอ้ยนี่ รถแต่งซิ่งด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วก็มาเร็วแบบเนี้ย
ใช่
เขาเรียกว่าโชคดีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะเอามาเตือนกันแล้วกันนะครับขับรถเร็วฮะ
ใช่ ค่ะ อืม